ใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะ เริ่มที่ว่าประทับใจคือการออกยอดการออกผล
มังคุดเนี่ยมันให้ผลยังไงบ้างครับ
ของพี่นะตามที่ได้กล่าวไว้คือออกก่อนฤดูกาลประมาณออกก่อนเพื่อนนะประมาณเกือบเดือน
ถ้าออกก่อนเขานี่ผลที่ได้ราคามันดีใช่ไหม
ราคาดีครับก่อนฤดูกาลราคาดีนิดหนึ่ง
ตลอด3 ปีเลยเหรอ
ตลอด 3 ปีเราขายก่อนเพื่อน
นะฮะ
การติดลูกที่ออกมานะจะมีลักษณะที่ว่าเขียวแล้วก็แวว
คือมันวาวกว่าการใช้สารเคมี
มันวาวกว่า ใช่แล้วไอ้จุดที่สุดๆเลยคือน้ำหนักเมื่อก่อนตอนไม่ใช้ไอ้โคซีนะไซส์มันจะอยู่ประมาณ 17-18 ลูก
แล้วหลังจากการใช้ 4T แล้วมันเป็นยังไงพี่
พอมาใช้โคซี ยังเหลืออยู่ประมาณสัก 8-9 ลูกต่อกิโล
ก็คือลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้น
โอ้โหอย่างนี้ก็ชาวสวนก็ชอบสิ อันนี้คือประเด็นแรกๆที่แบบพอลองฉีดปีแรกแล้วมันได้อย่างนั้นจริง
ได้อย่างนี้จริงๆครับปีแรกเลยชัดเลย
ชัดเลย ผิวเงา
ผิวเอาน้ำหนักดีลูกใหญ่
รสชาติเป็นไง
รสชาติโอเคเลยอาจารย์หวาน
รสชาติหวาน
กับการอาจารย์ลองดูตะค่าหนึ่งนะเราเก็บไปตะค่าหนึ่งนะ
ครับ
เป็นลูกคัดไม่เกิน1 กิโลไม่เกินอาจารย์
ภาคกลางเรียก1เป๊ะหรือ1ซิปนะครับที่เราเห็นตามตลาดที่ยกขึ้นมาเนี่ยประมาณ30กว่าโล
30 กว่าโล
ในนั้นจะเจอลูกที่ตกไซส์คุณภาพไม่ได้ไม่เกินโลนึง
ไม่เกินกิโล
3 ขีด 5 ขีด 7 ขีดก็แล้วแต่ตะกร้า
ใช่ 3ลูก4 ลูก5ลูกบางทีก็6ลูกอะไรแบบนั้นอาจารย์แต่ไม่เกิน10ลูกหรอก
โอ้โหนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ
หลังจากเริ่มใช้โคตีปีแรกนะปีแรกเก็บผลผลิตนะจากปีก่อนเราไม่ใช้โคตีได้300,000 กว่าปีหลังเรา ใช้โคซีผลผลิตได้มาประมาณเกือบ500,000 กว่าบาท
ปีที่2เป็นไงบ้างพี่
ปีที่2เราก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะปีที่2เพิ่มมาอีกประมาณสัก600,000 กว่าบาท
ก็เฉลี่ยเพิ่มปีละแสนกว่า
เพิ่ม ครับเนี่ยปีนี้ สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะปีที่3ย่างปีที่4นะตั้งเป้าไว้น่าจะติดประมาณล้านนึง
เมื่อกี้เท่าที่ดูในแปลงเรียกว่าทุกช่อติดหมด
ทุกช่อนะครับติดหมดเกิน 60%
เกิน 60% คือรุ่นที่แบบในฤดูปกติเนี่ย
ครับ ครับในฤดูปกติ
เพื่อจะเตรียมทำนอกฤดูนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเราห่วงเรื่องต้น
ตั้งไว้ในใจ 50% ก็หรูแล้ว
ครับ รู้แล้วอ่ะ
แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันเข้าเป้าไหม
มันเกิน 50แล้ว
มันเกินเป้าแล้วนะครับแล้วเกินเป้ามา3 ปีเลยไหม
3 ปีซ้อนเลย
3 ปีซ้อน
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยต้นทุนล่ะค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าปุ๋ยค่ายาไม่เยอะครับเดี๋ยวนี้
ลดลง
ครับลดลงเคมีจากเมื่อก่อนใช้ปีหนึ่ง เกือบแสนอาจารย์เดี๋ยวนี้เหลือ 3-4 หมื่นแล้ว
จากเกือบแสนเหลือ 30,000 ประหยัดไป 6-7 หมื่นนะครับ
ใช่โอเคเอาเก็บหมื่นนี้ได้เป็นเบี้ยเก็บเลย
10 ไร่เนี่ยใช้ครั้งละซอง เฉลี่ยเดือนละ2 ครั้ง
เดือนละ2 ซอง 2 ครั้งประหยัดปุ๋ยได้ 6-7 หมื่นได้ผลผลิตเพิ่มไปอีกประมาณแสนกว่าบาท
ครับผมวันนี้นะครับในนามของ 4T นะครับออนทัวร์ทั่วประเทศไทยไปทุกที่ที่ใช้ 4T คงต้องกราบลาเกษตรกรทุกท่านหรือผู้ชมทุกท่านนะครับไว้ในที่นี้เลยนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ